ลุงตู่ติดตามความคืบหน้าสถานีสูบน้ำห้วยดอกไม้ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะ ลงพื้นที่ติดตามแนวทางในการพัฒนาอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยมีนายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายพงศักดิ์ ฤทธิสมิท ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายกิตติ์ชญชาต เสมคำ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานราชบุรี ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน นายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า พื้นที่บริเวณหมู่ที่ แปด ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ เนื่องจากยังไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำที่เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ซึ่งราษฎรส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก จึงส่งผลให้ผลผลิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำ ประกอบกับพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่สูงกว่าคลองส่งน้ำชลประทาน ทำให้ไม่สามารถส่งน้ำด้วยระบบแรงโน้มถ่วงได้ กรมชลประทานจึงได้ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำ และก่อสร้างอาคารถังพักน้ำ เพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้กับประชาชนในพื้นที่
โครงการนี้นะครับก็แก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับเนื่องจากพื้นที่หมู่แปดเองเนี่ยมีระดับพื้นดินที่สูงกว่าระดับน้ำในคลองเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ไม่สามารถจะนำน้ำไปใช้ประโยชน์ได้องค์ประกอบที่ดำเนินการก็จะประกอบด้วยในส่วนของสถานีสูบน้ำที่จะสูบน้ำจากคลองส่งน้ำก็จะถูกลำเลียงผ่านระบบท่อส่งน้ำไปสู่ถังพักน้ำที่จะเก็บกักน้ำไว้ถังพักน้ำนี่จะมีความจุรวมทั้งหมดประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรเป็นการสูบน้ำจากที่ต่ำเอาไปเก็บไว้ในพื้นที่สูงหลังจากนั้นก็จะมีระบบกระจายน้ำที่จะเชื่อมโยงจากตัวสระเก็บน้ำส่งให้กับพื้นที่เกษตรก็คาดว่าเมื่อดำเนินการครบถ้วนก็จะสามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนนะครับจะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ไร่เป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับ
ปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำดังกล่าวเสร็จแล้ว ประกอบไปด้วย เครื่องสูบน้ำขนาด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สอง เครื่อง ท่อส่งน้ำความยาว สาม กิโลเมตร สี่สิบ เมตร พร้อมถังพักน้ำ ขนาดความจุ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร จำนวน สี่ ถัง รวมความจุเก็บกักน้ำ สองพัน ลูกบาศก์เมตร ทำให้สามารถสูบน้ำและเก็บกักน้ำส่งไปยังพื้นที่เป้าหมายได้แล้วบางส่วนส่วนในระยะที่สองอยู่ในระหว่างเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อก่อสร้างระบบส่งน้ำบ้านห้วยดอกไม้ถึงบ้านหนองขาม ซึ่งหากได้รับงบประมาณจะเร่งดำเนินการก่อสร้างโดยเร็ว หากแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้กับพื้นที่หมู่ที่ แปด ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง และบริเวณใกล้เคียงได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ประชาชนได้รับประโยชน์ สามร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน ช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างมาก ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น